บินเพิ่งเก็บไข่แล้วฮอร์โมนมันเยอะ
เออ
ก็เลยแบบบวมนิดนึงค่ะเป็นการวางแผนชีวิตนะถ้าเกิดว่าเราอ่ะอยากจะมีน้องอยากจะมีลูกในในอนาคตอ่ะเราเก็บในเวลาที่เราแบบแข็งแรงที่สุดอ่ะดีที่สุดบินบินศึกษาเองเลยค่ะคือบินเป็นคนชอบวางแผนในชีวิตวางแผนการเงินวางแผนการงานวางแผนชีวิตด้วยว่าอนาคตถ้าแบบมีครอบครัวก็คืออยากมีลูก ใช่ครับเมื่อวานบินเพิ่งเก็บไข่แล้วคือเพิ่งเพิ่งเมื่อวานฮอร์โมนมันเยอะ
เออ
ก็เลยแบบบวมนิดนึงค่ะ
เออทำไมถึงตัดสินใจไปไปฝากไข่
ใช่ เพราะว่าบินมองว่ามันเป็นการวางแผนชีวิตนะถ้าเกิดว่าเราอ่ะอยากจะมีน้องอยากจะมีลูกในในอนาคตอ่ะเราเก็บในเวลาที่เราแบบแข็งแรงที่สุดอ่ะดีที่สุดจริงๆเราเรารู้นะว่าผลข้างเคียงมันจะเป็นแบบบวมน้ำหรืออะไรเงี้ยแต่เราก็รู้สึกว่ามันเป็นแค่ช่วงเดียวแล้วเดี๋ยวมันก็หายไป
อืมมีคนแนะนำไหมหรือว่าเรามานั่งคิดกับตัวเองว่าเอ้ย
อ๋อบินบินศึกษาเองเลยค่ะคือบินเป็นคนชอบวางแผนในชีวิตวางแผนการเงินวางแผนการงานวางแผนชีวิตด้วยว่าอนาคตเราอยากมีลูกนะอะไรเงี้ยอืม
เออแสดงว่าจริงๆแล้วอนาคตก็คือเราก็คือจะอยากมีลูกเลย
ใช่ค่ะอนาคตถ้าแบบมีครอบครัวก็คืออยากมีลูก
อืมเตรียมตัวนานไหมคะเพราะว่าคุณหมอแนะนำอะไรบ้างก่อน
โอ้โหบินฉีดฮอร์โมนเพื่อกระตุ้นไข่อะค่ะสิบสี่วัน แล้วก็เก็บไข่เมื่อวานนี้ค่ะก็ ทุกอย่างก็บินก็สบายๆเพราะว่ามันมันบางคนอาจจะกังวลเรื่องฉีดยาแต่จริงๆคือมันมันไม่ได้เจ็บอะค่ะเพราะว่ามันเป็นวิธีการฉีดแบบใต้ชั้นผิวหนัง sub-Q มันมันจะเบามากๆไม่เจ็บเลย
เป็นเพราะว่าเราอยู่ในวงการแพทย์เองด้วยหรือเปล่ามันเลยรู้สึกว่าเราไม่เจ็บเพราะว่าหลายคนบอกว่ามันมันเจ็บช่วงช่วงที่แบบว่า
เป็นไปได้ เพราะว่าความเจ็บของเข็มอะค่ะมันอยู่ที่ความรู้สึกเราด้วยนะถ้าเรารู้สึกว่ามันจะเจ็บมันจะเจ็บแต่อย่างบินบินรู้ว่าเราเคยสอนคนไข้เบาหวานฉีดแบบเนี้ยแล้วอาจารย์ก็บอกว่ามันไม่เจ็บพอเราทุกคนหล่อหลอมแล้วว่าเอ้ยไม่เจ็บหรอกไม่เจ็บหรอกเราฉีดมันก็ไม่เจ็บจริงๆ
อืมอืมอืมหลังจากหลังจากที่คุณหมอแนะนำหลังจากนี้คุณหมอต้องแนะนำว่าให้ดูแลสุขภาพอะไร
เออถ้าเกิดเก็บไข่แล้วอะค่ะคือใช้ชีวิตปกติได้เลยแต่ว่าอย่าเพิ่งออกกำลังกายสัก สามสี่ วันซึ่งบินถามคุณหมอเลยว่าคุณหมอบินออกกำลังกายได้เลยไหมเพราะบินรู้สึกว่าโอ้โหเอฟเฟกต์กับบินมากคือตัวบวมหน้าบวมอย่างหน้าอย่างเงี้ยเราจับไปเรารู้เลยว่ามันเหมือนบวมโซเดียมอะแต่จริงๆคือมันคือฮอร์โมนหมอบอกว่าใจเย็นๆขอเวลาให้ร่างกายมันแบบปรับเข้าที่เข้าทางหน่อยอะไรเงี้ยเราจะไปออกกำลังกายก็ไปอะไรเงี้ย
ระหว่างกระบวนกระบวนการที่ระหว่างเก็บอะค่ะก่อนที่เราจะไปจิ้มฮอร์โมนหรือว่าไปปรึกษาแพทย์อะเขาต้องให้เราเตรียมร่างกายอะไร
จริงๆไม่ต้องเตรียมอะไรเลยนะเวลาฝากไข่คือเราไปปรึกษาแพทย์เราตรวจเลือดให้เรียบร้อยว่าเฮ้ยเราไม่มีโรคทางแบบเพศหรือว่าเราแบบไม่มีติดเชื้ออะไรนะเราก็สามารถแบบที่จะแบบ ปรึกษาเรื่องฝากไข่ได้เลยอะค่ะ ยกเว้นแต่ว่าคนนั้นเขามีปัญหาเรื่องมดลูกหรือรังไข่เราไม่มีไข่ให้เก็บอันเนี้ยก็จะเป็นเรื่องถัดไปที่ว่าหมอเขาอาจจะต้องให้คำปรึกษาอย่างอื่นแล้วว่าต้องทำอะไรต้องดูแลร่างกายตัวเองยังไงต่อไหมอะไรเงี้ย
ได้กี่ใบคะ
สิบห้า
อืม
เยอะอยู่ค่ะเยอะอยู่เพราะว่าดูแลดูแลตัวเองเยอะเหมือนกัน
แสดงว่าร่างกายที่ดี ค่อนข้างแข็งแรง
ก็ค่อนข้างด้วยอายุด้วยแหละอายุถือว่าไม่ไม่ได้ไม่ได้ช้าค่ะอายุเร็วเลยสามสิบเอ็ดเก็บเก็บไข่คือเร็วมาก
อืมอืมอืม
ใช่
อืมเรื่องแฟนเหรอคะ
ก็รอไปก่อนโสดก็เนี่ยแหละที่เก็บไข่คนจะถามว่าจะแต่งงานหรือเปล่า
จะแต่งเออใช่เพราะว่าปกติแล้วคือเราจะแบบใกล้แต่งจะแต่งงานแล้วถึงไปฝากไข่
ไม่ใช่นะ ไม่ใช่ถ้าถ้าจะแต่งงานแล้วอะ จริงๆไม่ต้องฝากก็ได้เพราะว่าเดี๋ยวคุณแต่งงานคุณก็สามารถมีลูกได้เลยใช่ปะแต่คนที่ฝากไข่จริงๆคนเป็นคนที่แบบ
เออ
อีกไกล
อ่า
พอพูดแล้วเศร้านะแต่อีกไกลอ่ะอืม
เออ มันจะทำให้เราปล่อยจอยหรือเปล่าเพราะเราคิดว่าเออเราเรามีไข่แล้วเราไม่ต้องรีบหาคู่
ก็ไม่ปล่อยจอยแต่ว่ามันจะไม่กดดัน
อ่า
มันจะไม่กดดัน
อืมแต่เราก็ไม่ได้
ไม่ได้รีบ
รีบอืม
คือไม่ไม่รู้สึกว่าการรีบในเรื่องของความรักจะดี
อืม
ค่อยๆดีกว่า
อยากจะบอกอะไรกับคนที่คิดว่าอยากจะไปฝากไข่แต่กลัวเจ็บ
ไม่เจ็บค่ะ <laughs> ก็ไม่เจ็บแล้วก็ ทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดีแต่โอเคมันอาจจะมี side effect หรือบางคนทนเจ็บได้ไม่เท่ากันอาจจะนิดหน่อยแต่บินพูดได้เลยว่ามันไม่เจ็บเท่าแบบ แบบ drip วิตามินด้วยซ้ำอ่ะ
อืม
อืมแล้วก็แบบอาจจะมีเอฟเฟกต์นิดหน่อยเช่นแบบเอออาจจะมีฮอร์โมนสวิงอารมณ์อาจจะมีมีผลบ้างหรือว่า
อืม
บางคนอาจจะมีบวมบ้างนิดหน่อยอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าเดี๋ยวมันก็จะหายถ้าเกิดว่าใครวางแผนมีลูกบินก็รู้สึกว่าไปปรึกษาคุณหมอก่อนก็ดีว่าเฮ้ยเราเหมาะกับการวางแผนฝากไข่ไหมมันก็ไม่ใช่ทุกคนจะเหมาะหมดทุกอย่างมีข้อดีและข้อเสียอย่าอย่าเพิ่งเชื่อแค่ว่าอ๋อพอบินพูดเลยเดี๋ยวจะไปฝากให้ไปปรึกษาคุณหมอก่อนว่าเราเหมาะกับการฝากไหมเพราะบางทีมันก็ไม่ได้จำเป็นถ้าเร็วๆนี้คุณแบบ plan มีลูกแล้วคุณก็ยังอายุน้อยอยู่ก็ไม่ต้องฝากก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
อีกหนึ่งเรื่องคิดเห็นยังไงกับการที่ดาราไม่ควรมีอาชีพเดียวในปัจจุบันในยุคปัจจุบันนี้
ก็จริงนะคะ
อืม
อันนี้ก็ไม่ปฏิเสธ เพราะว่าอย่างบินบินก็ไม่ได้มีอาชีพเดียว
อืม
ซึ่งข้อดีของการไม่ได้มีอาชีพเดียวอ่ะ พอเราหาเงินได้อะเราก็จะมีเวลามาโฟกัสกับ passion ที่เราอยากทำคือวงการการเป็นนักแสดง
อืม
ซึ่งสำหรับบินมันเป็นอย่างนั้น คือบินก็มีธุรกิจมีทำนู่นทำนี่ เพื่อแบบเฮ้ยเราเราไม่ได้เขาเรียกอะไรเราไม่ได้ขัดสนในเรื่องเงินเพราะเรื่องเงินเป็นเรื่องสำคัญใช่ไหมคะถ้าเราไม่ได้ขัดสนนะเราก็จะมีเวลาโฟกัส
อืม
มีเวลาตามหา passion
อืม
มีเวลาฝึกฝนตัวเองเพื่อแบบเป็นนักแสดงที่ดีอะไรเงี้ย
อืมปัจจุบันคือนักแสดงก็จะหันมาแพลตฟอร์มออนไลน์กันเยอะมาก
ใช่ใช่ ใช่
เราคิดว่ามันมันเป็นเป็นผลดีไหมกับการที่เธอออกมา
ผลดีไหมไม่รู้แต่มันคือการปรับตัว
อืม
ชัดเจนเลยว่าแบบทุกคนก็คือต้องหาทางรอดอะเนาะ
อืม
คือด้วยความที่ธุรกิจเอ่อฝั่งการแสดงหรือละครมันก็น้อยลงอันนี้ก็ต้องยอมรับเรื่องนั้นมันก็ไม่แปลกค่ะที่เราจะมีเวลาไปทำอย่างอื่นด้วยซึ่งดีแล้วถ้าเกิดอยู่ว่างๆแล้วรอแต่งงานเดียวบางทีเราอาจจะเอาชีวิตไม่รอดเนาะเพราะว่าละครเรื่องหนึ่งก็ทำงานหลายเดือน
อืม
เออกว่าจะได้เงินสักบาทมันก็อย่างที่บอกค่ะเป็นนักแสดงไม่ได้ง่ายนะ
อืม
แล้วก็ ยากอะแลกมากับสุขภาพกายสุขภาพใจด้วยดังนั้นถ้าจะมีอีกสักอาชีพหนึ่งมารองรับก็ดีแล้วค่ะ
อืมเพราะว่าการถ่ายละครคือ เรื่องหนึ่งคือมันก็หลาย
ใช่ มันกินเวลา ดังนั้นถ้าเกิดในแต่ละวันเราสามารถ เอ้ย มีงานขายของ
อืม
ที่ได้เงินเข้ามาทุกวัน เราก็อาจจะลดความกดดันในจิตใจตัวเองด้วย
อืม
สภาพจิตใจเราก็อาจจะดีขึ้น
อืมอืมการแบ่งเวลาล่ะคะบางทีคือถ่ายละครคือมันหลายเดือนมันก็เหนื่อยแล้วนะคิวหนึ่งเราจะเราจะหาเวลาไหนไป ไปไลฟ์อย่างเช่น TikTok อ่ะบินก็พี่บินก็ไลฟ์ TikTok
คือสำหรับบินหรอบินมีเวลาให้กับสิ่งที่บินอยากทำเสมอ
อ่า
คือสมมติว่าแบบเออเรากลับดึกแต่ว่ามันก็ต้องดูให้แบบ งานงานหลักเรามันไม่ไม่พังเนาะเพราะอย่างถ้างานหลักเราพังนี่ก็น่าโดนด่าเหมือนกัน
เออ
ดังนั้นเราก็ต้องแบ่งเวลาให้ดีค่ะอย่างบินสมมุติว่าวันไหนที่มันแบบกลับดึกจริงๆโหถึงบ้านเที่ยงคืนแล้วเราก็อาจจะพักหน่อย
อืม
เออก็แบบไม่ต้องไลฟ์ทุกวันก็ได้แต่ถ้าวันไหนที่แบบเฮ้ยเรายังมีพลังเหลือนะสี่ทุ่มห้าทุ่ม ก็ลุยก็ก็เป็นไปได้อะไรเงี้ยก็แบ่งเวลาจริงๆไม่มีอะไรถ้าใจมันพอมันก็สู้ได้อยู่แล้ว
เราคิดว่าการที่เรามาทาง TikTok มันเออมัน success ไหมกับกับช่องทางนี้
สำหรับบินคือ success ในระดับหนึ่งแต่คิดว่าไปได้อีก
อืม อือหือ
เยอะๆเลยค่ะ
ใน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 ด้านไหนอะพี่บิน
คือบินน่ะบินน่ะเป็นทางนักไลฟ์
อืม
แล้วบินก็ทำสังกัดดูแลนักไลฟ์ด้วยดังนั้นน่ะเอ่อตอนเนี้ยฝั่งสังกัดที่บินทำอะค่ะเด็กๆก็กำลังเติบโตอันนั้นแหละคือบินก็คิดว่ามันจะอยู่กับบินไปยาวๆแหละ
อืมอันนี้คือจุดเริ่มต้นมาจากการที่เราชอบไลฟ์แล้วเราก็
ใช่ค่ะ
หาเด็กเข้าสังกัด
ใช่ใช่ใช่
ความความคิดนี้คือมันมามาตั้งแต่ตอนไหน
คือสังกัดเนี้ยมาตอนหลังเลยค่ะตอนที่แบบเราเริ่มอิ่มตัวกับการไลฟ์เอ้ยเรารู้สึกว่าเราต้องโตกว่านี้แล้วเราก็รู้สึกว่ามันเริ่มแบบ ไม่ตื่นเต้นละ
อืม
เออเรารู้สึกอยากทำอะไรที่มันท้าทายชีวิตเราไปอีกระดับเราก็เลยแบบเริ่มมองหาว่าเราจะทำอะไรดีตอนแรกอะมองว่าสังกัดนางงามดีไหมเพราะว่าก็เป็นสิ่งที่เราชอบหรือว่าสังกัดนักไลฟ์ดีแต่ปรากฏว่าเราอยู่กับการไลฟ์มากกว่าในตอนนี้มันเริ่มต้นได้ง่ายมากๆเราก็เลยแบบเลือกเลือกสังกัดไลฟ์ก่อน
อืม อืมแล้วด้านนางงามเราทิ้งไหมคะ
ใช่ ไม่ทิ้งจริงๆเด็กๆในในสังกัดก็ประกวดนางงามมินก็จัดการหาคนอะไรให้
อ่า
ค่ะ
ตอนนี้มันเหมือนก่อนหน้านี้มันมีกระแสมงแรก
อ่า
เออเป็นที่ถกเออเป็นที่ถกเถียงและเราก็เป็นมงแรกของประเทศอินเตอร์เหมือนกันเออแล้วก็โดนโดนมาจับมาเรียงกันว่าประเทศไทยคนนี้เป็นมงแรกมง
อ๋อโอปอ ค่ะ อ่าอ่า
แรกแล้วแล้วก็มีการถกเถียงกันอะไรอย่างเงี้ยเรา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 ได้เห็นบ้างไหมเราได้
เห็นเห็นมงแรกก็ก็ดีใจค่ะก็เป็นความภูมิใจเนาะก็ภูมิใจด้วยที่คนไทยภูมิใจ
อืม อืมเราก็คือครองครองมงแรกนานที่สุดของอินเตอร์
ค่ะ นานนานก็นานจริงๆเพราะว่าตอนนั้นมันมีโควิดด้วยค่ะแต่ว่าบินน่ะไม่ได้แบบรู้สึกว่าเฮ้ยเราเท่เราได้สามมงไม่ไม่ได้รู้สึกอย่างนั้นนะคะแค่รู้สึกว่าเออมันก็เป็นวาระอะที่แบบเราได้แล้วมันนานหน่อยอะไรเงี้ย
อืม
อืม
บินมองว่า วงการนางงามตอนนี้มันมันมันเป็นยังไงกับการที่เราโดยโดยรวมโดยทั่วไป
ภาพรวมเหรอ ก็เปลี่ยนไปตามยุคสมัยเนาะเราก็จะเห็นว่าอะไรหลายอย่างที่ในยุคบินไม่มียุคนี้ก็มี
อืม
ซึ่งมันก็เป็นอะไรที่ เป็นไปตามธรรมชาติอะคือโลกเรามันต้องมีการเปลี่ยนแปลง เราอาจจะมีคนที่มองวงการนางงามแบบใหม่เข้ามา แล้วถ้าน้องๆเขารู้สึกว่าเอ้ยอยากไปในวงการแบบเนี้ย
อืม
สมัครเลย
อืม
เออหรือว่าบางคนคิดถึงวงการนางงามแบบเดิม
อืม
มันก็จะมีทางเลือกเวทีที่แบบเขาสามารถไปในทางเดิมได้
อืม
บินว่ามันก็มีทางเลือกอะไรใหม่ๆมากขึ้น แนวใหม่ๆมากขึ้น อะไรไม่เคยได้เห็นก็เฮ้ยเซอร์ไพรส์เหมือนกันว่าเขาก็คิดโปรเจกต์แบบนี้ขึ้นมาให้นางงามทำได้แล้วก็เออเก่งแฮะอะไรเงี้ย
เรียกได้ว่าถ้าเราตัวเราชอบบริบทแบบไหนก็เอาเอา
เอาเอาตามนั้นเอาตามสะดวกดีกว่า อย่าไปถึงขั้นว่า เฮ้ยฉันอยากเป็นโดยฉันฝืนใจตัวเองอะไรเงี้ยคือเอาเลือกที่เราชอบอืม
อืมอืมในวงการนางงามมันก็จะต้องมีการ ถกเถียงคนอะไรอย่างเงี้ย
อยู่แล้วปกติค่ะ
เราอยากจะบอกอะไรกับการที่คนดูอยากได้ดูเป็น entertainment หรืออะไรยังไงกับวงการ
ก็จริงๆที่คนเถียงกันสำหรับบินบินก็มองว่ามันคือ entertainment นะ ในวงการ entertainment ทุกสาขาค่ะ หรือแม้แต่แบบไม่ entertainment วงการวงการแพทย์หรือวงการเภสัชมันมีหมดแหละค่ะเรื่องถกเถียง ซึ่งเรื่องถกเถียงมันมีทั้งมุมดีและไม่ดีอะมุมดีก็คือมันก็ทำให้แบบคนขบคิด แล้วก็เฮ้ยอันนี้ไม่ได้ เรารวมพลังกันเราต้องไม่ยอมเราต้องแก้ไข หรือถ้าเรื่องไม่ดีก็มันอาจจะส่งผลกับจิตใจใครสักคนที่ได้อ่านข้อความนั้น ดังนั้นก็ balance ให้ดี เราอย่าไปเป็น ต้นเหตุของความทุกข์ในใจใครดีกว่า ดังนั้นสิ่งเดียวที่จะเตือนก็คือคอมเมนต์อะเบาๆหน่อย เพราะว่าบางทีอะคนอ่านเขาไม่ลืมไง คนอ่านแบบไม่ลืมจริงๆนะ จนถึงวันเนี้ยบินยังจำได้อยู่เลยว่า วันที่บินได้นางสาวไทยโดนด่าว่าอะไรอะคือไม่ได้แค้นนะ แต่มันจำได้ว่าเฮ้ยนี่เราแบบขนาดนั้นเลยเหรออะไรอย่างเงี้ย
บางทีเราเราต้องนึกถึงตัวคนที่เราคอมเมนต์หรือวิพากษ์วิจารณ์
ใช่ใช่บางทีคิดถึงคนอื่นมันอาจจะน้อยลองคิดว่าเป็นตัวเองเป็นคนนั้นที่เรากำลังจะด่าก็ได้
อ๋อ อืม
บินว่าเจ็บปวดนะ ถ้าเกิดเจอคำด่าแรงๆแบบกระทบจิตใจอะไรเงี้ย